ครับ วันนี้จะเอา ทำยาทานะครับ ทา ข้อเข่า ข้อ มือ ข้อแขน ข้อคอเนี่ยฮะ ที่ข้อต่อคอเนี่ยนะครับ วันนี้จะใช้วิธีทานะครับ เห็นไหม อันตอนก็ใช้ใบลำไยเนี่ยนะครับ เห็นไหม ใบลำไยก็ประมาณ 30 40 ใบ 50 ใบก็แล้วแต่ท่านจะเอามาเยอะๆ อันนี้ใช้วิธี เอาตำนะครับ เอาตำ ตอนแรกนะผมก็ได้สาธิตให้ไปดูแล้วนะครับ เห็นไหม เอาใบลำไยล้าง ล้างแล้วก็เอาไปต้มนะครับ เฉยๆ เนี่ย มันก็จะได้น้ำออกมาเนี่ยนะ ได้น้ำออกมานี่มันก็ อันใบลำไยนี่มันจะมีไอสารเอลาจิกนะครับ มันจะมีสารเอลาจิก มันจะมีมากกว่าในเมล็ดเนี่ย 20 เท่านะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ ใบลำไยจะดีกว่าเมล็ดนะครับ เห็นไหม ใบลำไยเนี่ยมันจะมีสารเอลาจิกเยอะกว่านะครับ ก็ วิธีแรกก็คือเราเอาแบบกินก็คือเอาไปต้มนะครับ เอาไปต้มนะ ต้มแล้วก็ได้น้ำมาอย่างเงี้ย เอากินนะฮะ กินในห้วงที่มันจะปวดอ่ะ มันเริ่มปวด กำลังเริ่มปวดต้นคอนี้ ปวดหัวเข่านี้ ก็เริ่มกินเลยนะ เห็นไหม อันวิธีที่สองนั่นก็คือเราเอามาตำ เห็นไหม ตำ เอาใบลำไยนั้นมาตำนะ ตำเสร็จแล้วก็เอา ดองกับเหล้าขาวนะครับ เหล้าขาวเนี่ยมันเป็นอันแอลกอฮอล์นะครับ เหล้าขาวเนี่ยมัน เหล้าขาวมันเป็นแอลกอฮอล์ ก็จะเอาอันให้มันดึงไอสารเอลาจิกนี่ออกมานะครับ เห็นไหม มันก็จะไป ก็สามารถไปเอาไว้ทานะครับ อันนี้แบบทานะครับ แบบทา ผมเคยซื้อไอ้แบบทามาที่เขาสกัดมาจากไอ้ ใบลำไย เม็ดลำไยอะไรเนี่ย ผลิตภัณฑ์ลำไยเนี่ยครับ โอ้โห มันแพงครับ หลอดหนึ่ง 300 กว่าบาท <laughs> ทาแป๊บเดียว ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ใช้วิธีชาวบ้านดีกว่านะครับ มาเอาใบลำไย เอาง่ายๆ นะ เอามาตำ ถ้าท่านมีเครื่องปั่นก็เอาปั่นนะครับ ปั่น ปั่น ปั่นก็จะเร็วกว่าตำหน่อยนะครับ ก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าสะดวกก็ปั่น ถ้ามันตำมันช้าครับ มันช้า มันต้องใช้เวลานานนะ ท่านก็เอาปั่นได้แล้วก็เอาเครื่องปั่น เอาเครื่องปั่น วิว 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 เอา หรือจะเอาปั่นกับ เหล้าขาวกันไปเลยแล้วก็ได้นะครับ ก็ ปั่นออกมาแล้วก็เอา ก็เอาดองไว้สักประมาณ 7 วันก็ใช้เป็นไอ้ทาได้แล้วนะ ไม่ต้องไปใส่อะไรทั้งนั้น เห็นไหม เอาแค่นี้แหละครับ แค่นี้ เห็นไหม ง่ายๆ เลยนะครับ ง่ายๆ นะ เพราะว่าอัน เราจะใช้ไอ้แอลกอฮอล์เนี่ยมันไปดูดเอาไอ้เอลาจิกอ่ะ มันออกมานะครับ ออกมาแล้วมันก็เราก็เอาไว้ทานะครับ ถ้าแบบต้มนั้นน่ะ มัน สารเอลาจิกมันเมื่อมันโดนความร้อนแล้วมันก็จะออกมาที่น้ำนะครับเห็นไหม มันก็เป็นสีไอ้ เนี่ยเห็นไหม เป็นสีไอ้เทาๆไอ้น้ำ <laughs> เอลาจิกน้ำลำไยน้ำต้มลำไยไหมอันนี้เนี่ย ถ้าเราเริ่มปวดแล้วเราก็กิน วันละแก้ววันละแก้วก็สัก4 วัน 5 วันถ้ามัน ทุเลาแล้วท่านก็หยุดนะหยุดเพราะว่ามันจะให้มันหายขาดมันคงไม่มันไม่หายขาดหรอกครับเพราะว่า เราอายุมากแล้วมันก็อย่างว่ามันก็ ไอ้ไขข้อมันเสื่อมลงไปเพราะเห็นว่านะครับมันมีสารตัวหนึ่งที่ มันจะออกมากินไอ้ไขข้อเนี่ยมันทำให้ไขข้อนี่มันน้อยลงไปหรือแห้งเหี่ยวลงไปทีนี้มันก็เลยเหลือไอ้ข้อนี่มันก็เป็นกระดูกเนี่ยกระดูกกับกระดูกเนี่ยมันถูไปถูมามันก็เจ็บ <laughs> นี่แหละครับไอ้สารเอลาจิกนี่มันจะไป กำจัดไอ้ที่สารไอ้ตัวที่มันจะมาทำลาย ไอ้ไขข้อเราอ่ะเนี่ยนั่นแหละ เราต้อง ถ้าไม่ทาก็กินก็สองอย่างนะครับท่านลองไปลองนะครับเห็นไหมถ้าท่าน ไม่สะดวกกินนะ ก็เอาแบบทานะครับเนี่ยตำนะครับตำถ้ามันไม่มีเครื่องกลางก็ตำ ก็ละเอียดพอประมาณนะครับแล้วก็เอาดองในเหล้าขาวเนี่ยแม่เนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้ไปซื้อเหล้าขาวมาแพงขนาดนี้ขวดขนาดนี้72 บาทเลยโอ้โหแพง เหล้าขาว40 ดีกรีเห็นไหม ท่านจะใช้แอลกอฮอล์อันไหนก็ได้นะครับเห็นไหมแต่เหล้าขาวเนี่ยมันก็อันตรายน้อยหน่อยเพราะว่าเราดองเนี่ยมันก็ถ้าเป็นแอลกอฮอล์แล้วมันก็อาจจะ มีสารอะไรมาก็ใช้ได้อยู่นะครับแอลกอฮอล์อะไรก็ได้นะครับแอลกอฮอล์ทาแผลเนี่ย แต่เหล้าขาวนี่จะดีที่สุดเนี่ยมาเกือบได้ละเกือบได้แล้วครับ เกือบได้ละเกือบได้ละ ก็ให้มันเหลือไอ้ใบมันนิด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 ก็เอาแล้วนะครับเห็นไหมเอาแล้วนะครับจะสาธิตให้ดูแล้วก็เห็นไหม ก็ไม่ยากแล้วก็เห็นไหมหาภาชนะใส่แล้วก็เห็นไหม อันไหนก็ได้นะเป็นขวดไอ้ ขวดโหลใสๆก็ได้เล็กๆนะฮะแต่ที่มันใส่กาแฟมาหรือจะเป็นขวดพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะเห็นไหม ก็ ขวดเดียวก็ไม่พอสองขวดดีกว่า เนี่ยก็ตักเนี่ยนะที่ตำแล้วนะฮะเห็นไหม ตำแล้วเราก็ตักใส่ในนี่เห็นไหมตักใส่นี่ ตักใส่ ตักใส่แล้วก็เอาเหล้าขาวใส่ก็แค่นั้นนะครับ เห็นไหม <laughs> ไม่ยากเลย ไม่ยาก ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็เอาดองอะ เอาดองเหล้าขาวอะ ดองเหล้าขาว เพื่อให้สารเอลาจิกนั่นนะมันออกมาแล้วก็ วิธีนี้มันก็พยายามเอาสารเอลาจิกนั้นมันออกมาเพื่อ โดยใช้แอลกอฮอล์ดึงออกมา ก็คือแอลกอฮอล์ก็คือเหล้าขาวนี่แหละ เห็นไหม อันวิธีอันแรกๆ นั่นคือวิธีต้ม เอาความร้อนดึงเอาไอ้สารเอลาจิกนี่ออกมา เห็นไหม ได้แล้วนะ ได้แล้ว ได้แล้ว ทีนี้เราก็เอาเติมเหล้าขาวลงไปแล้วนะครับ แหม ได้ละ ได้ละ ได้แล้วนะครับ เห็นไหม ทีนี้เราก็เติมเหล้าขาวลงไปนะครับ เห็นไหม เติมเหล้าขาวลงไป ก็ไม่ต้อง มันก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้อัตราส่วนเท่านู้นเท่านี้แล้วก็ เห็นไหม เอาเท่าที่มันที่พอ เห็นไหม โอ้ ขวดเดียวน่าจะอยู่ได้นะครับ เห็นไหม งั้นก็เอาอันเดียวเลยนะครับ เห็นไหม เอาอันเดียว เออ อันเดียวเลย เนี่ย ได้ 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 อันเดียว เนี่ยเห็นไหม ได้แล้วนะ ได้ก็ปิดฝานะ หาฝาปิด หรือท่านจะใช้ขวดไอ้กาแฟเก่าๆ ก็ได้ แต่มันล้นได้นะ ขวดกาแฟมัน ฝามันไม่ซีล มันหกได้นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็เอาที่มันฝามัน ไอ้ที่มัน ถ้าเรา มันล้มไปหรือเอียงไป มันก็ไม่หกนะ เห็นไหม ได้แล้วนั่น ก็ดองไว้สัก 7 วันนะฮะ ตำ ตำ ตำเสร็จแล้วก็เอาเหล้าขาวเทลงไปนะ เห็นไหม เอาเหล้าขาวเทลงไป ก็เอาดองไว้สัก 7 วันนะฮะ มันก็ ไอ้สารมันก็จะพอมาละ เห็นไหม ถ้าจะให้นานๆ หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ สักเดือนหนึ่ง เห็นไหม ถ้าท่านยังไม่ใช้นะ ก็กินอันนี้ไปก่อนนะ เนี่ย กินแบบต้ม กินแบบต้มไปก่อนนะ มันก็ประมาณ ถ้ามันเริ่มปวดก็กินสัก 3 วัน 4 วันก็เริ่มเบาแล้วครับ เบาแล้ว เราก็หยุดใช่ไหม แต่อย่าไปกินมากนะครับ ไอ้ต้มๆ เนี่ยนะ ถ้ากินมากไปมันจะมีผลข้างเคียงนะครับ มันจะเป็นไอ้แบบ ผลข้างเคียงมันก็จะออกมานะครับ ท่านก็ระวังให้ดีนะ ไอ้เรื่องกินนะ เรื่องกินไอ้ใบเนี่ย ก็กินให้มันพอดีพอดีนะครับ พอให้มันหายปวดแค่นั้นเองนะครับ อย่าไปกินมาก แต่ไอ้ทานี่มันไม่เป็นไรนะครับ ถ้าท่านก็เริ่มปวดแล้ว ท่านก็เอา ถ้าได้สัก 7 วัน 1 เดือนแล้วท่านก็เอาลองมาทาดูนะครับ เอามาทาดู ใช้ทั้งสองแบบนี้นะครับ เห็นไหม ใช้ทั้งสองแบบนี้ร่วมกัน รับรองอาการปวดข้อนะครับ ข้อเข่า ข้อมือ หรือไอ้ข้อที่คอเนี่ย ข้อต่อ มันก็จะเบาบางไป มันไม่ปวดนะครับ มันไม่หายหรอกครับ ไม่หายแน่ๆ เพราะว่าเราอายุมากแล้วนะครับ ไอ้ไขข้อมัน การสร้างไขข้อมันก็น้อยนะครับ แถมนี่มันยังมีไอ้ตัวที่มากินไขข้อนั่นนะ เนี่ย ไอ้สารเอลาจิกเนี่ยมันจะไป ช่วยไอ้เขมือบไอ้สารที่มันจะมากินไขข้อเราเนี่ย มันก็จะทำให้ไขข้อเราอยู่ตัว อยู่ทรงตัว มันก็โอเค มันก็ไม่เจ็บไม่ปวดนะครับ ครับ ท่านไปลองทำดูนะครับ อันวิธีแรกก็คือ ที่ผมสาธิตไปแล้วก็คือเอาใบมาต้มนะครับ เห็นไหม อันเนี้ยคือเอาใบมาต้มนะครับ แล้วก็สัก 15 ใบ 20 ใบก็เอามาต้มนะครับ มาต้มนะครับ มันจะได้เป็นน้ำขนาดเนี้ยนะ น้ำสีชาๆ เข้มๆ เห็นไหม เสร็จแล้วก็อันแบบที่สองก็คือเอาแบบทานะครับ เอาตำ ตำ ตำ แล้วก็เอาเหล้าขาวนะครับ เหล้าขาวดองไว้นะครับ ดองไว้ ก็ 7 วัน 1 เดือนท่านก็สามารถเอาออกมาทาได้แล้วนะ ค่อยๆ ทานะครับ ทา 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 เหมือนกับทาไอ้บาล์ม บาล์มอะไรต่างๆ นะ ที่ซื้อมา หลอดละ 200 300 นะ โอ้โห แพง ไม่ไหวแล้ว เราก็หาอันนี้แล้วก็เอาธรรมชาตินี่นะครับ เห็นไหม ครับ ท่านลองไปลองดูนะครับ ท่านจะพอจะได้อันประคองเรื่องไอ้เจ็บข้อได้นะครับ ปวดข้อ เจ็บข้อ อันเนี้ยนะ ข้อเสื่อมอะไรเนี่ยนะครับ ครับ วันนี้ผมขอพูดแค่นี้นะครับ